ไข้หวัดเจ็บคอแทนอะม็อกซี่
ทีนี้
และขมิ้นชันที่ใช้เยอะ
ขายได้ต่อปีเฉพาะยานี่เท่าไหร่
ตอนนี้ประมาณ5ผมผลิตอยู่ประมาณ5ล้านประมาณ6ล้านครับ 5.6 ล้าน
6 ล้านหรือ 5.6 ล้าน
5.6 ล้านครับต่อปี
ขายได้เหรอขายยาได้เหรอขายได้ต่อปีนะ
บางปั๊มโดยเฉลี่ยใช่ครับเฉลี่ยครับ
เฉลี่ย ประมาณ5 ล้านเหรอ
5.6
5.6 ล้านต่อปี
ตรงนี้ยอดผลิตที่ผม
อะไรที่ต้องจ่ายอีกบ้างจ้างคนหรือว่าวัตถุดิบ
ก็มีวัตถุดิบกำลังคน
คนเท่าไหร่ตอนนี้
ผมประมาณ10 คนครับ
อันนี้จ้างนอกเหรอ
ไม่เป็นงบโรงพยาบาลอยู่แล้ว
ว่าน้องจำได้ว่ารู้สึก ตึกนี้มันจะออกแบบที่ขวางเสากับเครื่องจักรอยู่จำได้ตอนนั้นถูกไหมวันนั้นอธิบายอยู่เข้าทางไหนนี่
ครับจำได้ เข้าทางนี้ครับ ใช่ครับเนี่ยที่ผมรอจะผลิตอยู่แล้วก็มันเสีย
อันนี้ใส่ฟอยล์ที่น้องบอกใช่ไหม
ห้องนี้ครับวางไว้ห้องนี้แล้วก็เครื่องนี้น่าจะยกออกไปพักอีกห้องหนึ่งแล้วก็เอาเครื่องใหม่มาลงแทน
แอร์ไม่เย็น
ไอ้นี้มัน ราคาเครื่องเท่าไหร่เนี่ยซื้อมานี่
ต่อวันเดียว
ตอนนั้น 3 หรือ 4 แสนเนี่ยแหละครับ
เอาเลขหมดที่ใหม่ก็ราคาเท่ากัน
แต่มันมีตัว
มาแล้วย่นแบบนี้เหมือนเดิมอีก
เนี่ยมันจะความร้อนมันจะขึ้นอุณหภูมิมันจะสูง
แสดงว่าเครื่องมันไม่ดีเว้ย
ใช่ครับเครื่องมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เครื่องมันก็ดีเท่าไหร่เว้ย
เนี่ยครับ
เนี่ย
ขวดนั้นเขาก็ไม่ค่อยอยากสั่งเราเราก็ต้องมาทำเป็นแผงใช่
เพราะว่ามันเยอะเกินเขาอยากจะต้องการเป็นฟอยล์
ใช่ต้องการเป็นฟอยล์
ต้องการเป็นฟอยล์ว่ามันคิดได้ง่ายกว่า
พอทำปุ๊บ พอความร้อนขึ้นมันก็เสียอีก
อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นเนาะอันนี้จำเป็นแต่ถ้าเครื่องมา
แล้วก็วิธีแก้ปัญหาของบริษัทก็คือเดี๋ยวถ่ายวิดี
ปัญหาอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ เนี่ยของแรก
เอาเครื่องนี้เครื่องเดียวก็พอมั้งผมว่า
ไม่ อันนี้
เอามาโอเคเอาเครื่องพอ
ครับ
อันนี้
อันนี้ ว่า ดูแล้วนี่
แล้ว
ประมาณ400,000
4 แสนครับเท่ากับทุกวันนี้
สี่แสน เอาคิดถึงแล้วที่นี่ได้มาล้านหนึ่งขนาดไหนเครื่องขนาดเครื่องของขนาดเครื่องยังไง
มัน
ล้านสี่เราโรยผงยาเอาแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าน้ำหนักปริมาณยามันจะเท่ากัน
ใช่ อ๋อมันก็ต้องมีคนมาตักสุ่มทุกครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย
ไม่มันมีระบบเซ็ตไว้ฮะว่า
ปีอัพแล้วครับ
เอาขนาดไซส์เดียวกันเลย
ใช่ครับ
เอาเนี่ยมีสองเครื่อง
เครื่องนี้ กับเครื่องนั้นเครื่องนั้นจะใหม่กว่าได้มาเป็นตัวทดแทนแต่ว่าเครื่องนี้จะเก่าแล้วครับ5 ปี 6 ปีอัพแล้ว
แต่ผลิตได้เท่ากันโหได้40,000ต่อวันเลยเหรอ
แต่ว่ามันจะมีแม่เสียด้วยครับ
เอานี่ประมาณเท่าไหร่ประมาณ
ประมาณ 20,000 ครับปีนี้ประมาณ20,000นั่นแหละ
ประมาณ 20,000
20,000 ถึง
เพราะว่าอยู่ในช่วงเช็คช่วงพัก
ช่วงใช่ครับ
แล้ว
เกินดิก็มีตั้งสามเครื่องเนี่ย
คือไม่ใช้แล้วไง
เครื่องนี้ไม่ใช้แล้วออกหมดแล้ว
เพราะได้ 20,000
เครื่องโน้นซื้อทดแทนเครื่องนี้แต่เครื่องนี้ก็เรื่องก็จะไม่
ใช่ครับ เดี๋ยวดูขนาดครับ
จริงๆถ้าสมมุติไปว่าได้เครื่องใหม่มากำลังการผลิตเยอะอะไรได้เยอะเนี่ย จ้างคนแถวนี้เป็นรายวันก็ได้เงินก็ต้องเยอะขึ้น คิดว่านะขายได้เยอะขึ้นกำไรมันเยอะขึ้น แล้วถ้าได้300เดือนเท่าไหร่ต่อคน
ก็เอา
เท่าไหร่นะ
6,000 6,000 ติดไปแล้ว
ติดได้ไหมติดได้ไหมโอ้ยโทษโทษ เอาเนี่ยนี่แคปซูลตามแผนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้ ที่จะน้ำมีน้ำด้วยใช่ไหม มีน้ำ RO อ่ะ
ถุงยางไม่ใช่ตัวเดียวมันต้องผสมให้หมดเลย
แล้วอย่างนี้พอ เปลี่ยนยาตัวหนึ่งมันต้องล้างตัวนี้ไหม ต้องล้างน้ำล้างหรือก้น สูงสุด
ต่ำ
อ๋อนี่ล้างแล้วโอ้เยี่ยมเลยเว้ยอ๋อนี่มันจะตีเป็นตัวตีหมุนใช่ไหม ตียาให้มันเข้ากัน
ใช่ครับเหมือนตัวสูตรแต่ย่าง ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก อันนี้เป็นยาน้ำบางตัว
มันเนี่ยคนงาน
รู้จัก
ลูกจ้าง
ผมก็ติดกัน
อ๋อนั่งติดกันเองอย่างนี้
ใช่ครับ
วันๆไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ปวด
แล้วปริมาณนี้ได้ยังไงเรารู้ปริมาณแล้ว อะไร กินอะไร
มันจะ ที่เรา
อันนี้เหรอ
ใช่ครับ
เอาเครื่องจักรลงนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เครื่องใหญ่มากไหม
ไม่ใหญ่ครับเป็นชิ้นย่อย
อ๋อชิ้นย่อย
เนี่ยเวลาลงมาที่จะมาอย่างเงี้ยครับ
ๆเขาได้มา
เราจะรู้ว่า เรากินเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายเรา มันสามารถมันแตกตัวในร่างกายเราหรือเปล่าแล้วก็มันทดสอบกับเครื่องนี้ ก็คือเครื่องมันจะตี
กระบวนการคือส่งสายถ้าเกิดเป็นเครื่องแสงสีทำลายชิ้น แล้วก็ถ้าเกิดเป็นยาลูกกรอนนะฮะแล้วก็สุ่มนิดเดียวว่าจะเราสุ่มตรวจ
ต้องสุ่มตรวจเรื่องของ
ครับหนึ่งสองสาม ถอดแมสสักรูปหนึ่ง
200ครับ
200 ลิตรแล้วเราใช้ผลิตยาวันละกี่ลิตร
ประมาณ100ครับ
แล้วเครื่องเดิมก็มีอยู่แล้วพอแล้ว
แล้วที่ควรมันเป็นแมนนวลซะเยอะ แต่ถ้าอันนู้นก็คือผ่านเข้าเครื่องมาเรียบร้อยทำผลิตออกมาให้เราเลย
ไม่เข้าใจคือนี่คือสรุป
การเราทำผลิตก็คือตัวนี้ก็จะไม่พอ
ก็ไอ้นี่มัน200 ลิตรแล้วเราใช้น้ำเท่าไหร่ล่ะ
หนึ่งสองสาม
หลับดี พร้อมด้วยท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดแล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลรวมถึงเภสัชกร ของโรงพยาบาลห้วยยอดก็มาดู โรงงานผลิตสมุนไพรที่โรงพยาบาลห้วยยอดนะครับซึ่งถือว่าเป็น โรงพยาบาลแห่งเดียวที่จังหวัดตรังได้มีการผลิตนะครับตอนนี้เนี่ยความต้องการของ ยาสมุนไพรหรือพืชสมุนไพรเนี่ยมีความต้องการสูงเพราะว่า รักษาโรคต่างๆได้ดีนะครับตอนนี้เนี่ย ของจังหวัดตรังเราเองเนี่ยที่โรงงานผลิตสมุนไพรของห้วยยอดเนี่ยก็ผลิตยาสมุนไพรที่เป็นทั้งแคปซูลทั้งยาน้ำนะครับ ส่งขายทั้งในเขตของจังหวัดตรังรวมถึงทั้งในเขต 12 ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ วันนี้ที่เรามาดูเนี่ยเราอยากจะส่งเสริมเนื่องจากว่ากำลังการผลิตของยาสมุนไพรที่โรงพยาบาลห้วยยอดเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับ ซึ่งความต้องการนะครับของจังหวัดตรังเองเนี่ยทั้งปีเนี่ยประมาณ 10 ล้านแคปซูลนะครับปัจจุบันที่โรงงานเราผลิตได้ประมาณ 2 ล้านแคปซูลนะครับซึ่งก็มีความต้องการสูงอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการเพิ่มศักยภาพในการผลิตยาสมุนไพรก็มาดูแล้วก็ดูแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยเราดูเครื่องมือเครื่องจักรที่มีความจำเป็น ลดการทุ่นแรงของคนในการทำเพราะว่าเราอยากผลิตยาได้มาตรฐานโดยที่ใช้เครื่องจักรอัตโนมัตินะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานด้วยนะครับเพราะว่า ของเรายังขาดเครื่องมือที่ยังต้องใช้คนอยู่บางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงบประมาณที่เรามาดูเนี่ยเราก็จะดูเฉพาะเครื่องที่มีความจำเป็นอย่างเครื่องที่ ผลิตใส่ยาอัตโนมัติ เครื่องที่ดูแล้วนี่จะต้องมีความจำเป็นในการที่จะช่วยทุ่นแรงในการทั้งบรรจุน้ำ บรรจุยาลงไปรวมถึงการ ยาที่เป็นแคปซูลแล้วใส่ฟอยล์ให้เรียบร้อยนะครับรวมถึงแหล่งน้ำดิบที่สะอาดที่จะต้องเอามาทำยานะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะ support ในเรื่องของ คุณภาพ และปริมาณนะครับก็ ดูแล้วก็สมเหตุสมผลแล้วก็มีความจำเป็น ซึ่งคาดว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราสนับสนุนงบประมาณในส่วนที่ทางโรงพยาบาลห้วยยอดจะไปซื้อเครื่องจักรมาเพิ่มเติมเนี่ยประมาณ3,500,000 บาทเศษเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นการสนับสนุนเรื่องของการผลิตยาสมุนไพรของจังหวัดตรังแล้วก็ยังสามารถส่งไปจำหน่ายให้กับโรงพยาบาลต่างๆ ที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วย ก็คิดว่าจะมีประโยชน์ สำหรับพี่น้องประชาชนที่จะได้ มียาสมุนไพรที่มีราคามาตรฐาน แล้วก็ถูกกว่าท้องตลาด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า
บาลห้วยยอดผลิตยาสมุนไพรทั้งหมด 53 ตำรับครับ เป็นทั้งยาสมุนไพรเชิงเดี่ยว แล้วก็ยาตำรับครับ ซึ่ง ใช้ทั้งเขต 12 เหมือนที่ท่านผู้ว่าได้กล่าวไปแล้วนะครับ แล้วก็มีบางส่วนครับที่ขายไปเขต 11 แล้วก็ภาคอื่นของประเทศไทยด้วยครับ สมุนไพรเชิงเดี่ยวที่ทำอยู่เช่นเถาวัลย์เปรียงครับขมิ้นชัน หรือว่าเป็น ฟ้าทะลายโจรครับ ส่วนยาตำรับที่เป็นยาตัวล่าสุดที่เราผลิตก็คือยาสุกไสยาซึ่งมีกัญชาเป็นส่วนผสมครับ
เนี่ยถูกระยะ